ในสถานการณ์ที่แวนตีทีละครึ่งหลอด กลับเหลือป้อมแค่นี้ กูจะเอาชีวิตรอดไงวะ
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ R9U โดยที่เราจะเล่นกันในวันนี้ก็จะเป็นฮีโร่ที่มีชื่อว่า YAN ใน skin ทันจิโร่นะครับผมซึ่งตานี้ซิป
俺が禰豆子を守るから。
แวน หลุดนะครับผมเราก็รับตามยถากรรมไปนะชนะแพ้ก็
เหลืออีกสิบวินาที
ห้าสิบห้าสิบนะครับผมแต่เซตไอเทมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็จะเป็นพลังแฝงสีเขียวกับเซต rune เจาะร้อยกึ่งแท้งนะครับผมเป็น เซตไอเทมที่เหมาะสำหรับเล่นสายเขียวที่สุดเท่าที่ผมมองออกแล้วนะสำหรับเกมนี้ไปลุยกันเลยดีกว่าสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับผมแนะนำที่นี่เลย ยี่สิบสี่ Pay อันดับแรกผมก็จะแนะนำให้เพื่อนๆกดเข้าสู่ระบบและลงทะเบียนนะครับผม จากนั้นก็กรอก Open ไอ ดี และเลือกราคาที่ต้องการเติม ในนี้ก็จะมีเกมให้เลือกเติมมากมายนะครับผมทั้ง พับจี อาร์ โอ วี Free Fire อย่าลืมนะครับ รับเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าอยากเข้าไปเติมก็แนะนำให้กดใต้ลิงก์คลิปชั่นนะครับผม
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิป ผมขอขายของแป๊บหนึ่ง อยากได้ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกหน้าเพจโคตรเยอะ ต้องเพจนี้เลย ที พี เซเว่น เพจรับซื้อและขายรหัสเกม RoV เครดิตดี รีวิวเยอะ รับประกันความปลอดภัยทุก ไอ ดี หลังซื้อขาย ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปครับผม
มา
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
ลุยกันเลยดีกว่านะผมซึ่งในเกมนี้ก็ เราจะซื้อรองเท้ามาก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปขายตรงหน้าป้อมนะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ชนเลนกับลิกเตอร์นี่ก็ต้องระวังพุ่มไม้ไว้ดีๆนะ มันจะกลายเป็นพุ่มไม้กินคนเอานะครับ ทั้งลิกเตอร์ทั้งแรดทั้งแพนด้าบอกเลยว่าถ้าเราพลาดนิดนึงก็อาจจะตายได้เลยนะ โดยที่ไอเทมชิ้นแรกที่ผมจะออกก็จะเป็น Astral Spear นะผมแต่ขณะนี้ First Blood ไปแล้ว สวยไปเลยเพื่อนไม่เป็นไรนะฮีโร่มัน อืม โคตรโกงซิปปล่อยได้ยังไง ทุบไปหนึ่งทีนะผมจังหวะนี้ก็ตีไปนะ แต่มันเขาเจ็บจัดเลยวะชึบชึบปาดไป เอ้า เสียวฟิกเฉย กลัวไม่ตายนะกะจะมาตีซ้ำอีกทีหนึ่งเอ้ย แล้วจังหวะนี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี รวบตัว
เฮ้ย เพิ่งเห็นฝั่งกูเป็นย้อนป่านี่หว่า
ศัตรูหายไปแล้ว
เอ้ย แวนมาด้วยเหรอวะ ไม่มีฟิกด้วย ดีตรงที่ว่าเขาไม่ฟิกตามมายิงเรานะ ใครเอา ใครเอายังไง เอาเองก็ได้วะ <laughs> ป่าหรอกผมจะเอาอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันเป็นเลนผมอะผมต้องการป้อม เอ้ยระวังตายนะเพื่อน ไม่ดีนั่นน่ะ ฟิก น่ารำคาญ ตัวละครไม่น่าปล่อยนะผมเขาก็กะเอายอนมาโยนเกมเลยมั้ง ไม่อยากเล่นตัวเมนให้เสียวิลเลจแล้วมั้งเนี่ย แต่เล่นให้เต็มที่ครับ มันก็เป็นแค่เกมนะ มีแพ้มีชนะ ปะปนกันไปนะครับผม โดยที่เซตไอเทมที่เราเล่นในเกมนี้ก็จะออกเป็นแนวกึ่งแท้งนะ แต่ต้นเกมเนี่ยผมจะออก damage มาสองชิ้นนะครับ ก็จะรีบขึ้น damage มาก่อนนะ อย่างเช่นมุรามาสะกับเดอะมินิเชอร์นะครับผม แล้วทำไมมันตามต่อยกูอย่างนี้นะ ไม่เอา ผมว่ามังกรเราเล่นไหวนะ ผมแรงมาก ตีด้วย ซิปอมไปแล้วนะ ผมรีบเข้าดีกว่า จึ๊บ ไม่มีพันนิดอะ แหมถ้ากูเล่นป่านี่กูลาไปได้แล้ว เกินไปว่ะแวน เฮ้ย น้อง ไม่เอา แอะ เรียบร้อยครับผม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจม
เกิดแค่สิบวิ เละเทะ เอายอนมาป่าเฉยเลย แล้วแบบโลมมิ่งเราเป็นมาลอดด้วยนี่ดิ มันทำจังหวะไม่ได้นะผม แต่มันสามารถเข้าแวนได้นะ อันนี้ผมมองเห็นประโยชน์ของดาร์ฟหนึ่งละ เหลืออีกสองดาร์ฟเนี่ยแหละ ลิเลียกับเทล เทลนี่ก็สามารถยืนเลนชนกับแวนได้นะผม เพราะว่าระยะมันดีกว่านะ ส่วนลิเลียน่าเนี่ยก็เป็น mage ที่หยิบได้ทุกตานะ อาจจะไม่ได้แก้แวนอะไรมากนะผม แต่ว่าดาร์ฟเขาก็มีประโยชน์นะ ไม่เหมือนป่าเรา กูท้อเลย เฮ้ย ยู เอ้ย ได้ปะตีมที เอ้ย ได้วะ damage นายขาดไปสิบสอง จิ้มดัก โอ้โห ไม่น่ารอดเว้ย เราก็เอาไม่น่าตายนะผม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สกอร์ตอนนี้ก็อยู่ที่สามต่อแปดนะครับ สกอร์ทีมรวม ค่อนข้างจะยากเลย ในเกมนี้เราก็ต้องออกของกันอย่างน้อยเนี่ยสามชิ้นนะครับผม ซึ่ง ของกันที่แน่นอนของผมเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของฟอสเคตทอย แล้วก็ไม่กอดสะท้อนก็ตายแล้ว เชียร์บลอดนะครับ แวนสามหนึ่งวะ จะปิดได้ไหมวะ วิกเตอร์มาปิดเราแทน เฮ้ย อันติเลยเอออยู่ไหมอะ <laughs> อะเย็บ อืมกูว่าแล้ว แต่คาดว่าเลนบนนี่น่าจะอยู่อีกไม่นาน
ของเราถูกโจมตี
ถ้าเกิดแรดกับป่าเขาไป stomp บนรอเนี่ยมีโอกาสแพ้สูงมากเลยนะ หลบไม่ทันว่ะ แรดก็มาอยู่เลนเราอีก เลนบนก็อาจจะยืนง่ายขึ้นนะเพราะว่าไม่มี mage ไปเติม จังหวะนี้ลิลาน่าก็ได้เคลียร์ก่อนนะผมเขาต้องขึ้นไปเติม มาไงวะ คิดว่าเมื่อกี้แรดดูแล้วนะ สงสัยมองไม่เห็นแล้วมั้ง รีบขึ้นไปเคลียร์กลางดีกว่าเพื่อนเราไฟหนักมาก เอาตายนั่นน่ะสวย เคลียร์ไวดีเว้ย ลงกลางมาแล้วสองตัวหรือเปล่า เอ้าแล้วบนเราน่าจะชนะไฟน่าจะได้ป้อมด้วยนะนั่นน่ะ ได้ปะวะ ได้จริงด้วย เฉยเลย เล่นบนเราชนะไฟครับผมแล้วเราก็ได้ป้อมมาด้วย เหนือความคาดหมายจัดและจังหวะนี้ลิกเตอร์ก็แตกไปเราเคลียร์ wave เราดีกว่า
ของเราถูกโจมตี
อ้าว เล่นกลางเลยเพื่อน <laughs> แผ่นกล้องไปอีกที เจี้ยงหมดแล้ว <laughs>
Your tower has been destroyed.
ป้อมนี้ยังไงเราก็ได้นะลิกเตอร์เกิดไม่ทันอยู่แล้ว เขาอยู่บนเยอะด้วย ก็ถือว่าแลกกันไปนะผมเดี๋ยวเทียวก็ต้องลงมานะ เขาไม่ลงวะ เดี๋ยวเราเคลียร์ให้ wave นะครับผม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวเราขึ้นไปเล่นกลางเลยดีกว่า พอเราขึ้นไปเล่นกลางเสร็จเราก็จะขึ้นไปบนนะ โอ้โหดักเต็มเลย
ยังไม่พร้อม
ไม่ลงไปเพื่อน น่าจะอยู่กลางป้อมเหรอ แล้วว่านายลงไปล่างไปหาเงินดีกว่านะ ไปก็ได้แล้วเจ้านี้เปิดไฟมาแต่เราต้องรีบไปกันป้อมนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
น่าจะบึ้มว่ะ แต่ดีแหละที่เทลไม่ได้มา อ๋อ โอ้โหไม่ถึงถึงถึงไปก็ไม่ตาย damage ไม่ได้เยอะขนาดนั้น ถึงจะเป็น rune เจาะร้อยต้นเกมก็มี limit ของมันอยู่นะครับ
ฝากดูแลป้อมด้วย
แต่ถ้าออกเป็นโอมิอาร์มเนี่ยก็อาจจะแรงกว่านิดนึงนะ เพราะว่ามันได้ base damage จากการโจมตีปกติ โบนัส damage เนี่ยไม่ใช่ base damage โบนัส damage จากการโจมตีปกติเวลาใช้ skill นะ สลับเลยเพื่อน ยืนป้อมล่างให้สบายใจนะ แต่ว่ากลางกูบึ้มว่ะ เราเคลียร์ wave ดีกว่า น่าจะไปไม่ทันละ
Dragon and Slayer have evolved.
ชิ้นต่อไปผมจะออกเป็นแพลตตินัมเลยนะ ผมเตรียมขึ้น Frost Cape นะ ถ้าเกิดแวนเขามีบทบาทมาก ผมก็อาจจะขึ้นเป็นทางด้านของ Frost Cape ก่อนเลย แต่ถ้าเกิด และมีบทบาทมากเนี่ย ผมก็อาจจะขึ้นเป็นทอยนะ เพราะว่าเรา cooldown เราได้สามสิบ ถ้าเกิดเราได้แพลตินัมมา กันไม่อยู่แล้วมั้งเนี่ย เป็นแวนด้วย เข้าระยะโจมตีไม่ได้นะ แตก โอ้ย ฟิกใส่เลยเลย โอ้ ไม่กดของใหม่น่าจะแตกไปละ
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
เพื่อนเราก็เปิดกันเล็กน้อยนะผม อย่าไปสนใจนะ เราเล่นของเราไปดีกว่า เฮ้ย โป๊กสอง แต่เลือดน้อยไปแล้วช็อกเข้าไปอย่างงี้ไม่โดนใครนะนั่นน่ะ ไปดีกว่า ขึ้นเป็นทอยนะผมจังหวะนี้ เราต้องรีบหาเวทสิบสองนะ แต่ผมว่าขึ้นเป็นฟอสเคปน่าจะคุ้มกว่า แล้ว cooldown สามสิบนี่ก็น่าจะเพียงพอละ <coughs> ใครจะไปประยุกต์ใช้ออกเป็นทางด้านของ เอ่อ ดาบคลีก็ได้นะ ผมเล่น rune คลีก็ได้นะ <coughs> มา ได้ละตัวหนึ่ง โอ้ย ปึ๊บ สองตัวไป สแลนหน้าเข้ามาทำไม ชึบ ชึบ เขาไม่มีพุ่ง เอ้ย ควอดคิวอ่ะ จังหวะนี้ฟลุกนะครับผมเปล่าหรอก timing เราเข้าดีนะ เข้าเป็นจังหวะสองด้วย เพื่อนเราเล่นกันไปก่อนแล้ว ฝั่งตรงข้าม low หมดนะผม แล้วก็ตามเก็บงานนะ ถ้าเราเก็บงานได้แบบนี้มีโอกาสพลิกได้สูงครับผม เพราะว่าทีมเราเนี่ยถึงต้นเกมจะดูแบบ draft มาแบบ draft มาทำไมอะไรเงี้ย แต่ late game ทีมเราแรงมากนะผม แต่ละตัวนี่คือ damage มหาศาลนะ เราก็จะรับหน้าที่เป็นตัวล่อ skill ไม่ก็ตัวเปิด fight ให้นะครับผม แต่ถ้าเกิดเราเปิด fight แล้วเพื่อนเรายังทำไม่ค่อยดีเนี่ย เราก็อาจจะให้มาหลอดเปิดแทนนะ แต่ผม build damage กึ่งแท้งมาเนี่ย เป็นตัวเปิด fight นะครับ เซตนี้สามารถเล่น YAN เป็นตำแหน่งเปิด fight ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะถึกมากๆเลยนะ เปิด fight รอเพื่อนเติม damage อะไรแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนพึ่งไม่ได้นี่ก็ แล้วแต่ <laughs> แล้วแต่เลย <laughs> รีบรีนะผม ซึ่งพลังแฝงเขียวนี่ก็จะให้ค่าความสามารถบวก เอช พี หนึ่งพัน นะ ถ้า stack ครบนะ กลางดูแย่ๆเว้ย ช็อกหนีมาแล้ว แหมอมคีปมาด้วย ขออนุญาตอติเคลียร์เลย ขู่ เขาน่าจะไม่เล่นนะ แต่บนโดนหนักว่ะ คีปล่างอยู่สูงด้วย เดี๋ยวเราช่วยบนก่อนนะครับ ไหน test damage หน่อยสิแวนแรงไหม โอเค คาตาเลย รีบรีรีบออกไปใหม่นะครับ แต่เลนล่างเราทำไว้สูงมากๆเลยนะครับ อันนี้เรา ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ และฝั่งตรงข้ามก็ไม่ได้ทำ wave ล่างด้วย ทำให้การขึ้นป้อมของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะ ป้อมแตกไปแล้วหนึ่ง ลิกเตอร์เริ่มไปทำล่างแล้ว แต่บนเราต้องช่วยก่อนอ่ะ เพราะว่า สองคนไม่น่าไหว ปึ๊บ หืมมาติละ โอ้ โอ้โห my god เพไหมเนี่ย เชียบลอสไปนะครับ เข้าแวนนะ อุ้ยมาหลอดปาดสวย ทุบ เอ้ย ได้ตัวหนึ่งอืม โดนขัดเยอะไป เฮ้ย สวย โอ้ เกือบได้ แต่ไม่ได้
ป้อมในของเราถูกโจมตี
สามหนึ่ง แต่ตรงข้ามโลหมดนะ ผมเขาต้องกลับนะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เอาหันกลับมาอีกทีป้อมแตกละ เหลือแค่ป้อมเดียวอะ เอาไงกับชีวิตดี อีกสองนาทีดาร์กเกิด ผมว่าถ้าเกิดมาหลอดเปิดไฟให้ผมอะยังไงผมน่าจะลำได้หมดนะ
Dark Slayer has been defeated.
โอดินกันไม่น่า work ว่ะ ผมว่าเชียวบลอสน่าจะ work สุดละ เอา เฮ้ย แวน มาหลอดอยู่ไหนวะ มาแล้ว มาแล้ว สวย สวยมากเพื่อน แต่เราโดนลิงก์อยู่ แอะ เรียบร้อย โดนลิงก์แตกไปเลยนะครับผม ไอเทมใหม่เรายัง cooldown ไม่เสร็จนะ เสียดาย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Your team has destroyed a tower.
อีกแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น God Slayer ก็จะเกิด ไฟนี่คือไฟวัดกันเลยนะครับผมว่าเราจะแพ้หรือจะชนะนะ
ต้องการกำลังเสริม
โดยที่ผมเอามาเล่นให้ดูนี่ก็เป็นแนวทางนะผมว่าเราจะดับไอเทมยังไงดีเมื่อเราเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับ ก็กึ่งแทงไปเลย เล่นรูนจ่อร้อยไป โดยที่สายคลีก็สามารถเล่นได้นะ แต่มันจะไม่ดูถึกเท่านี้ มันจะแรงกว่ามากก็จริง แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ลำนะในไฟ ก็ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะ โดยที่สายนี้ก็มือใหม่สามารถเล่นได้ครับ เล่นได้ดีเลยด้วย อันนี้ก็จะแนะนำนะ โดยที่ผมสอนมาตลอดว่าไม่ได้สอนนี่ แค่เล่นให้ดูนะ สายที่ผมเล่นว่ามันเป็นยังไง มันก็อาจจะทำให้เพื่อนๆเล่นยากกันไปนิดนึงนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนใหม่เลย เดี๋ยวผมเล่นเป็นเพื่อนนะ เอาฟูลแท้งไปเลยก็แล้วกัน ในไฟค่อนข้างจะมีประโยชน์มากๆนะครับผม ถ้าเราเก็บแวนหรือว่าเก็บตัวสำคัญได้ก่อนนะ ถ้าเกิด แต่ถ้าเกิดเราเจอสอง carry เมื่อไหร่เนี่ย อันเนี้ยเราต้องเปลี่ยนไปเล่นดาบคริเหมือนเดิมนะ เพราะว่าเราจะไปให้เขาตีฟรีไม่ได้นะครับ ผมเล่นยัง ไม่ถึงว่ะ อันนี้แรดพลาด ถึงอยู่ ปึ๊บ หลบ โอ้โห โอ้ตันเยอะจังเลย โอ้ แต่ได้หมด อย่างนี้ตายหมด เพื่อนเราอยู่นู่นเยอะนะ สามตัวเนี่ยกันป้อมไหวอยู่แล้ว แล้วเราจะต้องเปิด dark รอเพื่อนนะผม อ้าวแล้วแพนด้าเข้าไปโยนอย่างนั้น เรียบร้อยครับผม เกมนี้แพนด้าก็ดูหลุดๆรั่วๆนะ เอาจริงๆ เขาดูแบบ เพื่อนตายหมดแล้วยังจะเข้าไปอีก มึนๆนะ โอเคยอนมาช่วยเราแล้ว เฮ้ย ช่วยดิ เฮ้ย โอ้โห ยัง ยังไม่ยิง โอ้ ให้กำลังใจ <laughs> และก็ตายไหมน่ะ เอ้ย ได้ว่ะ สวยครับ late game แล้วนะผมยอนก็แรงนะ แต่ไม่ช่วยกูตี dark ทำไม เราทำร่างขึ้นไปด้วยนะครับ เวลาได้ dark นี่มันก็จะไม่เหมือน God Slayer นะ ที่แบบว่า เลนอื่นไม่ต้องทำ ไป เปิดกลาง ลุย ในเมื่อฝั่งตรงข้ามเหลือน้อยกว่าเราอะไรเงี้ย ใน patch นี้ก็ค่อนข้างที่จะต้องทำ wave บ่อยนิดนึงนะ ถ้าเกิดป้อมมันเป็นประมาณนี้ <laughs> ฝั่งตรงข้ามนี่เหลือบาแลกสามทางเลยนะผม แต่เราเหลือแค่ทางเดียวนะ แถมเป็นเลนบนด้วย มันกาดเรามาที่เลนล่างนะครับผมฝั่งตรงข้ามไม่น่าจะเคลียร์ไว้ เขาคงคิดว่าเขาเคลียร์ wave ไปแล้วแน่เลย แวน ulti ไปแล้วนะครับ เตรียมตัวเข้า ปึ๊บ ปึ๊บ ตันซ้ำไป มาหลอดโดดสวยจัดนะผมโฟกัสได้ถูกตัวมากอันนี้ต้องชื่นชมนะ แล้วป้อมเป็นไอตีตะกูนะ โอ้หลบได้ไหมวะ โอเค เพื่อนเราก็แรงจัดเลย แล้วกูชนะ คิดว่าจะไม่ได้คลิปแล้วนะเนี่ย <laughs> อ่า very good ก็เซตเทมก็จะไปอยู่ในชุมชนนะผมเซตนี้ สำหรับใครที่อยากลองเล่นตามก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ สามสิบสอง ดาวกับแต้มอีก หกพัน แต้มนะครับผม ตัวนี้ก็อนาคตเม็ดส้มนะครับ ชื่อบักกะที่แมวัดเนี่ย จะปั้นถึงเม็ดส้มนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะผม ไว้เจอกันใน stream เย็นนี้ครับ จะกดตัวนี้แหละ เอาให้ขึ้นเม็ดม่วงนะผมในอาทิตย์นี้ ไป ไว้เจอกัน บ๊ายบาย